สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่เทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับ อยู่ที่สนามกีฬาของบ้านฉาง วันนี้เราก็มาเล่นบาสกันไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เทศบาลบ้านฉางเขามีอะไรกันบ้าง อ้าวทำไมไม่ตามมาวะเนี่ยเดินตามมาที่โอเค
เฮ้ยไอเนยตรงนั้นแม่งมีสระว่ายน้ำอะ จริง สวยเนาะอืมสวยเนาะ แล้วก็ถ่ายเขา
เดี๋ยวที่แรกนะครับ พวกเราก็จะพาไปดูสระว่ายน้ำของสนามกีฬา เทศบาลเมืองบ้านฉางกันนะครับ น้องๆก็ ตั้งใจกันมามาดูกันมากครับว่า สระว่ายน้ำเขาเป็นยังไงครับว่ามีสระว่ายน้ำด้วย มีสนามเด็กเล่นนะครับ ให้พร้อมกับเด็กๆที่จะมาสนามกีฬาแห่งนี้ครับ สนามตะกร้อก็มีนะครับ สองสนามติดกันเลย ส่วนสนามนี้นะครับเป็นสนามสเก็ตบอร์ดครับมีน้องๆทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิงครับอายุเจ็ดขวบขึ้นไปครับมาเล่นกันอย่างสนุกสนานเต็มที่ติดกับสนามบาสเลยนะครับ